สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดเปิดฤดูกาลประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 7 สิงหาคมกันหน่อยดีกว่านะฮะ เริ่มกันที่บอร์นมัธก็เสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป 2-2 แบล็กเบิร์นเฉือนชนะสวอนซี 2-1 บริสตอลซิตี้เสมอแบล็กพูล 1-1 คาร์ดิฟซิตี้เสมอบาร์นสลีย์ 1-1 ดาร์บี้เคาน์ตี้เสมอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไป 1-1 ลูตันทาวน์เปิดบ้านเอาชนะปีเตอร์โบโล 3-0 เปรสตันนอร์ทเอนด์แพ้คาบ้านให้กับฮัลซิตี้ไป 1-4 ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เสมอกับมิลวอล 1-1 สโต๊กซิตี้เฉือนเอาชนะเรดดิ้งไป 3-2 แล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้คาบ้านให้กับเบอร์มิงแฮมซิตี้ไป 0-1 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอันดับ 1 ก็เป็นฮัลซิตี้ครับเก็บไป 3 คะแนนเช่นเดียวกับลูตันทาวน์สโต๊กแบล็กเบิร์นแล้วก็เบอร์มิงแฮมซิตี้ ส่วนเรดดิ้งสวอนซีเชฟยูเพรสตันแล้วก็ปีเตอร์โบโลก็0แต้มไปในเกมแรก และเดี๋ยวมาดูกันที่โปรแกรมนัดเปิดฤดูกาลอีก 2 คู่ในวันอาทิตย์ที่ 8 สิงหาคมครับก็จะมีฟูลแลมเจอมิดเดิลสเบอร์แล้วก็ทางโคเวนทรีจะพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์และแถมไปด้วยเลยกับโปรแกรมนัดที่ 2 ครับในวันเสาร์หน้า 14 สิงหาคมก็จะมีปีเตอร์โบโลพบดาร์บี้บาร์สลีย์พบโคเวนทรีเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านเจอสโต๊กแบล็กพูลพบคาร์ดิฟฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เจอฟูลแลมฮาวเจอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์มิดเดิลสเบอร์พบบริสตอลซิตี้มิลวอลเจอแบล็กเบิร์นฟอเรสต์พบบอร์นมัธเรดดิ้งเปิดบ้านเจอเพรสตันเวสต์บรอมเจอลูตันทาวน์และก็สวอนซีจะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด